ข้อแตกต่างระหว่างคนที่ได้สิ่งที่ต้องการกับคนที่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ผมจะบอกไว้ก่อนว่าคู่ความปรารถนา every desire can be gratified หมายความว่าคู่ความปรารถนาสามารถเป็นจริงได้ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มากับคุณ ผมใช้คำว่าธรรมชาติเนี่ย บางคนอาจจะใช้คำว่าพระเจ้า บางคนอาจจะใช้คำว่า the great power หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งมหัศจรรย์อะไรต่างๆก็ตาม แต่พูดง่ายๆ เมื่อคุณมีความปรารถนา คุณก็จะได้รับ potential หรือศักยภาพที่จะทำให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงมาพร้อมกันด้วย แต่คนที่ทำให้เกิดได้เนี่ย มนุษย์ที่จะทำให้เกิดได้ เขาจะต้องมีพลังสมาธิ หรือความมุ่งมั่นเพียงพอที่จะแปลความปรารถนานั้นๆ ให้เป็นความจริง นั่นก็คือ action หรือการกระทำ คนส่วนใหญ่เป็นนักฝันที่ว่าฝันลมๆแล้งๆ ผมไม่ได้บอกว่าความฝันเป็นเรื่องที่ไม่ดี จริงๆแล้วเนี่ยความฝันความปรารถนาเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แต่ข้อแตกต่างระหว่างคนที่ฝันลมๆแล้งๆกับคนที่เปลี่ยนความฝันให้เป็นเป้าหมาย และเป็น passion หรือเป็นความจริง นั่นก็คือการกระทำ การกระทำเนี่ยก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าการกระทำก็คือจะช่วยเสริมความมุ่งมั่นของคุณด้วย เพราะเมื่อคุณได้อยู่ในช่วงของการกระทำแล้วเนี่ยจิตของคุณจะคอยตามคิดถึงเรื่องเป้าหมายในเวลาเดียวกันด้วย เช่น คุณต้องการมีธุรกิจจิตของคุณก็จะคิดเรื่องนั้นไปพร้อมๆกันด้วย ก็จะยังเป็นการช่วยให้คุณมีสมาธิอยู่ในเรื่องเรื่องเดิมได้ เพราะฉะนั้น action กับความฝันเนี่ยไปพร้อมๆกัน ถ้าคุณมีแต่ความฝันแต่ไม่มี action ไม่มีสมาธิเพียงพอที่จะโฟกัสไปในเรื่องเรื่องนั้นเรื่องเดียว คุณก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้